สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ มีประเด็นอ้อยสดเทียมเรื่องสำคัญที่สอนอและตัวแทนชาวไร่ต้องช่วยรักษาผลประโยชน์กับส่วนรวม เนื่องจากมีชาวไร่ร้องเรียนแจ้งข่าว พ่อค้า หรือโรงงานน้ำตาลนำอ้อยไฟไหม้มาสวม รับซื้ออ้อยเข้าโควต้า ร่วมกันทุจริตครบขั้นตอน เพื่อหวังผลแสวงหาเงิน และผลประโยชน์จากความหละหลวม อ้อยสดเทียมเป็นการปลอมแปลงเอกสารราชการ เพื่อไม่ถูกตัดค่าอ้อยไฟไหม้ สามสิบ บาทต่อตัน และได้ส่วนแบ่งค่าอ้อยสดที่หักเงินจากชาวไร่ที่ตัดอ้อยไฟไหม้ หวังผลรับเงินช่วยเหลืออ้อยสด ซึ่งการทุจริตนี้จะมีตัวเลขอ้อยสดเทียมเข้ามาแบ่งจากงบประมาณ เงินช่วยอ้อยสดที่ชาวไร่ได้รับก็น้อยลงด้วยค่ะ ผลกระทบจากอ้อยสดเทียมทำให้เกิดอ้อยไฟไหม้เพิ่ม แต่ตัวเลขจะต่ำกว่าความเป็นจริง ชาวไร่และโรงงานที่พยายามตัดอ้อยสดต้องแบกภาระต้นทุน แต่กลุ่มคนที่ร่วมกันทุจริตกับต้นทุนต่ำ ความเสียหายนี้บั่นทอนและสะท้อนถึงปัญหาทุจริตที่ไม่พึงเกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย สรุปรายงานการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ เก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงงานน้ำตาลทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศไทย วันที่ เก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้อยเข้าหีบประจำวัน หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ตัน อ้อยเข้าหีบสะสม ยี่สิบสี่ล้านหกหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ตัน ความหวานเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ซี ซี เอส สัดส่วนอ้อยสด เจ็ดสิบเก้าจุดแปดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลผลิตต่อตันอ้อย เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเอ็ด กิโลกรัมน้ำตาล ผลผลิตต่อตันอ้อยที่ สิบ ซี ซี เอส อยู่ที่ แปดสิบจุดห้าเก้า กิโลกรัมน้ำตาลนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ